สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีชวนเพื่อนๆมาลงแปลงผักค่ะ หลังจากที่พายุฝนผ่านไปมาดูแปลงผักกันนะคะ ว่าสภาพของเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยมีอะไรเยอะค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนดูแลยาก ต้นพริกต้นนี้ยังคงดกอยู่มากๆเลยนะคะ การบำรุงการดูแลของบีก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ของบีก็จะรดด้วยน้ำหมักค่ะ น้ำหมักที่ทำจากเศษอาหารเศษผลไม้เศษอะไรต่างๆที่ในครัวเรือนนะคะ หมักแล้วก็เอามาใช้งานค่ะ ผสมกับน้ำ ก็จะใช้ตัวนั้นค่ะตลอด ต้นนี้ก็เป็นดกค่ะ เป็นดกแทบทุกต้นเลยค่ะ การปลูกการดูแลของบีไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆ เพราะว่าการเกษตรนี้ไม่มีหลักสูตรตายตัวนะคะ ต้นนี้เป็นต้นพริกที่ปลูกทดลองปลูกแบบกลับหัวอีกหนึ่งต้นนะคะ เขาก็ออกลูกออกดอกแล้ว ออกดอกติดผลแล้วนะคะ ต้นนี้ต้นพริกเหมือนกันค่ะ ที่ว่าเขาเกิดขึ้นเอง บีไม่ได้ปลูก บีก็เลยไม่ทราบว่าเป็นเป็นพริกชนิดไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังทยอยออกดอกเพียบเลยค่ะ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงกวางตุ้งค่ะ กำลังทยอยขึ้น ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงผักกาดขาวค่ะ บีมีอยู่หนึ่งต้นค่ะที่ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆพอจะทราบไหมคะว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรคะ ใช่ต้นใช่ต้นโทงเทงไหมคะ บีไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าใบของเขาคล้ายมาก เขาเกิดขึ้นเองค่ะ เกิดขึ้นจากในแปลงผัก ต้นของเขาสมบูรณ์ดีนะคะ บีไม่แน่ใจว่าใช่ต้นโทงเทงหรือเปล่า ต้นนี้เป็นต้นหญ้าค่ะ ถอนทิ้งได้ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ต้นหญ้าในแปลงผักก็ทยอยขึ้นเพียบเลย ไม่ค่อยมีเวลาได้มาถอนหญ้าค่ะ ช่วงนี้ ต้นหญ้าขึ้นเพียบเลยค่ะในแปลงผัก ผักกาดขาวค่ะ เริ่มทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แล้ว กินไม่ทันเดี๋ยวก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านบ้าง เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนจะมีทะหอยทากมีหนอนกิน ต้นผักชีลาวค่ะ ต้นนี้จะเก็บเอาไว้เมล็ดพันธุ์ค่ะ ต้นของเขาก็ล้มลงโดนฝนโดนพายุ เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังกินเลยนะคะ กลางคืนก็ต้องมานั่งส่องหอยส่องหนอนกัน เพราะว่าดูแลยากมากหน้าฝน พริกต้นนี้ก็กำลังติดผลแล้วค่ะ กำลังออกดอกเพียบ ที่ติดผลก็เพียบ ลงกับเพลาค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นผักขมนะคะ บีจะเก็บเอาไว้เมล็ดพันธุ์ค่ะ ต้นของเขาสูงมาก กำลังออกดอกออกเมล็ดพันธุ์เลยค่ะ เดี๋ยวดอกของเขาก็ร่วง เมล็ดพันธุ์ของเขาก็ร่วง เดี๋ยวเขาก็เกิดเองค่ะ เขาก็เกิดง่าย ผักขม อันนี้คือแปลงผักนะคะ สภาพโดยรวมค่ะ หลังจากพายุฝนผ่านไป มะเขือพวงก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ บีได้เอาเชือกฟางรั้งเอาไว้ค่ะ มะเขือพวงที่เสียบยอดบนต้นมะเขือค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่สามารถไปเปิดดูได้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้วิธีทำค่ะ ต้นนี้เป็นต้นบอนนะคะ บ้านบีเรียกว่าต้นบอนค่ะ แต่ว่าบ้านเพื่อนๆบีไม่แน่ใจว่าเรียกเหมือนกันไหม ส่วนต้นนี้เป็นต้นหอมแย้ค่ะ บีจะเก็บเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจ บีไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจบอกได้ค่ะ เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ ต้นหอมแย้ และนี่ก็ภาพดูข้างหน้าของแปลงผักของบีนะคะ แปลงผักปลอดสาร บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ